ที่แม่อยากให้มึงนะเว้ยในอาทิตย์
พอเขาเห็นแม่วิญญาณเห็นผี
หน้าแดงขนาดนี้ อ่านความรู้สึกกูหมดแล้วใช่ไหม
เปล่าซะหน่อย
ทีนี้รู้แล้วใช่ป่ะว่ากูรักมึงมากแค่ไหน
อือหือ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้จะมา Reaction Pilot
นะคะของอาทิตย์ดาวตกนะคะทุกคนว่ามันจะเป็นไงบ้างไปดูกันค่ะผีหลอกแต่จริงคนเนี้ยเริ่มจากเลิกรถสิกมึงไม่ตกใจเหรอวะ
ใช่ ใจ
อยู่ด้วยกันได้ แต่อย่าส่งเสียงดังได้ไหม
กูอยากมี
เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ชอบ
กูอยากมีจิตเหมือนน้องเขาอะ
จิตแข็งมาก
เอ อผียังกลัว
ไม่แต่น้องอาจจะแบบ อืม
ชอบพี่อาทิตย์ใช่ไหมเถื่อน
เออ
เถื่อนใช่ไหม
กวนตีนไอ้สัตว์มึงอย่าคิดว่ามึงเป็นผีแล้วกูจะไม่กล้ากระทืบมึงนะ
เออ เปิดเลย <laughs> กูเป็นใครเนี่ยกูต้องกลัวมึงใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออ เป้นะครับเป้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ผีผีเหี้ย
เออ
ก็ชอบจังเลย
ก็เจอกันแล้ว
เป็นอะไรตายมาหรอ แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่
กูเป็นคนไม่ใช่ผี
เอานึกก็เป็นผี
เออ
มึงคือเพื่อนไอ้นอฟใช่ปะ ที่คุยกับผีได้ นี่ ช่วยอะไรกูหน่อยดิ
ก็บอกว่าไม่ว่างไง
ขอหาอะไรไม่ได้
ชื่อดาวตกเอ้ย
เสือกชื่อดาวตก
พัด
ชื่อดาวตก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะพิเศษกว่าคนอื่นทั่วไปหรอกนะ
อุ้ย
อุ้ย
บางทีไอสิ่งที่คนอื่นคิดว่ามันพิเศษอะ เราอาจจะไม่อยากมีมันเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าสิ่งที่ผมมี มันจะช่วยให้ข้างในของพี่ดีขึ้น
อุ้ย
ข้างใน
ผมจะช่วยพี่นะ
พวกมึงรู้เหรอ
ขอโทษที่เผลอไปอ่านความรู้สึกของพี่นะครับ
อ่านความรู้สึกได้ด้วย
หายใจด้วยเห็นผี
นี่นอกจากมึงจะเห็นผีแล้วอะ มึงยังอ่านความรู้สึกของคนได้เหรอวะ
ผมตกลงจะช่วยพี่ตามหาวิญญาณของแม่แล้วอะงั้นพี่ก็กลับห้องไปได้แล้วครับ
แต่ผู้ชายมันแบดมากเลยอะ
ไม่ไป
อืม
แล้วพี่มีธุระอะไรกับผมด้วยเหรอครับ
ทำไม
introvert กับ extrovert สุด
ก็ไม่มีหรอก
น้องเล่นชาจังวะ เฮ้ยแต่ปลาปิรันย่ากัดมือแกไปแล้วนะ
เออ
แค่อยากอยู่ด้วยเฉยๆอะ
เออ
คนละเรื่อง
นอตพี่ข้างห้องเขามานอนที่ห้องเราอีกแล้วอะ
อยากเอาปืนยิงอะ
แล้วตอนนี้ก็ หลับไปแล้วด้วยอะ
นอต
นี่มึงไม่คิดจะสนใจกูหน่อยวะ
ไม่
จำได้ว่าไม่ได้ขอให้มานั่งด้วยนี่ครับ
อุ้ย
อยากใจแข็งใจก็แบบคนจังเลย
รำคาญกูปะ
มาก
ครับ
ตรงดีวะ
อืม
กูชอบ
มึงชีวิตจริงมีคู่อย่างนี้คู่หนึ่งนะ
แต่ผมไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบให้กูมายุ่งเหรอ
ไม่ชอบพี่ครับ
อุ้ย
ก็เรื่องของมึงดิ มึงไม่ชอบกูอะ แต่กูชอบมึง
อุ้ย
แล้วไง
มึงแต่คู่แบบนี้มันต้องแบบอย่างแหละคือถ้าจะมาโหวกเวกโวยวายอ่ะ
นี่มึงเปลี่ยนไปมากนะเว้ย
บอกว่า
แต่กูว่าคู่
เป็นเพราะน้องใช่ไหม
อุ้ย
ก็คงงั้นมั้ง
เปลี่ยนไปเพราะนอตเหรอ
นี่ เป็นเพราะน้องช่วยมึงเรื่องแม่เหรอ หรือว่า
เรื่องแม่กูมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ แต่ตอนนี้ กูชอบมัน
ว้าว
ชอบที่มีมันอยู่ในชีวิตกูอะ
อืม
กูว่าน้องอ่ะ คือของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่แม่อยากให้มึงนะเว้ยอาทิตย์
พอเขาเห็นแม่วิญญาณเห็นผี
หน้าแดงขนาดนี้ อ่านความรู้สึกกูหมดแล้วใช่ไหม
เปล่าซะหน่อย
ทีนี้รู้แล้วใช่ป่ะว่ากูรักมึงมากแค่ไหน
อือหือ
ก็
เกี่ยวอะไรกันได้เนี่ย
ยังไม่ชัดขนาดนั้นหรอก
ก็หน้าแดงไงแสดงว่าเขินไงรู้ว่าคิดอะไรอยู่ไง
เอาอ่านใจ เขินไง
เราต้องใกล้แค่ไหน ถึงจะชัด
เขินอ่ะ
อาจจะต้องใกล้กว่านี้อีกนิดนึง
เดี๋ยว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  <laughs> น้องบอกไม่ชอบ
โอ้ย
ไพลอตเนาะไพลอตอ่ะจ๊ะ
กูชอบความแบบเงินใครเงินอนุภาค เป็นอะไรอ่ะเกลียด เฮ้ยเขิน เกลียดความผู้ชายแบบจับที่ไทยทอย
ละโคก
อืม
ไม่ใช่
โอ้ย
อุ้ย
ทำบุญมาน้อยสินะมึงอะ ถึงได้มาเจอคนอย่างกู
เขาพูดแล้วโชคดีเหรอ
ผมก็จะไปทำบุญ
อ๋อทำบุญ
มึงยากเลยนะ ว่ากูไม่ปล่อยมึงไปง่าย
ไม่อยากให้ไปหรอก มึงแต่เปิดกูเห็นคลิปอันหนึ่งอะในโรงอะ น่ารักอะอะคุณเจนก่อนว่าเป็นไงบ้าง
สุดๆคือฉันรู้สึกว่ามันเข้ากันดีเว้ยระหว่างคนที่เป็น
อ่า
extrovert กับ introvert
อ่ะฮะ
คือคนอย่างพี่อาทิตย์อะคนอย่างอาทิตย์อะนะมันต้องเจอคนแบบเนี้ยแหละมึงเข้าใจไหมมันต้องเจอคนที่แบบว่ารำคาญไหมรำคาญอืม
เออ อยู่อย่างนี้แหละ นิ่งๆรำคาญ เออ
ชอบหน้ากูไหมไม่ชอบนั่นแหละคือมันต้องคนตรงเว้ยไม่งั้นอ่ะมันจะแบบถ้าเกิดเอิกอากมากเกินอ่ะก็เอาเขาไม่อยู่ไง
ไม่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนคลุกคลิกแล้วก็หมายถึงว่าทั้งคู่เคมีมันดูคลุกคลิกดีหมายถึงในเรื่องนะแล้วก็
อืม
มันทำให้แบบว่าที่รักโกหกอะไรดาวตกไม่ได้เลยเพราะดาวตกอ่านใจ แล้วยิ่งเขาบอกความจริงว่าเขารักแค่ไหนเขาก็ยิ่งแบบเขินละเหมือนหน้าแดงอ่ะเขาถามเรื่องหน้าแดงอะไรต่างๆเนี่ยเนาะแล้วเราไม่ได้อ่านนิยายก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดำเนินไปยังไงอะไรเงี้ยแต่แค่นี้ก็เขินแหละเพราะว่าพี่นิวทำเวอร์ชันแรกไม่เรียกเวอร์ชัน
ใช่ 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 เออ
อันแรกอะ part แรกที่เป็นของสองคู่แรกอะไรเงี้ยนะเออกูก็ชอบพอรักนำทางของสองคู่นั้น
เออ ใช่ใช่ forever ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้อ๋อฮิวกับโจฮันอะไรเงี้ยที่ทำสองคู่นั้นมันก็ดีเลิศแบบเยี่ยวราดแล้วอะแบบดีดีดีจนแบบฉี่แตกอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
เนาะโอเคสองคู่หลังก็น่าติดตามว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็มีคู่หนึ่งก็คือไทเกอร์กับเดือนหนาวเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ไทเกอร์เดือนหนาว ใช่แล้วก็เป็นพี่อะไรนะ
ต้นฟ้ากับไต้ฝุ่นเรา
ต้นฟ้ากับไต้ฝุ่น
react เรื่องนี้ก่อนแต่ว่าคลิปหน้าก็จะมีเรื่องอื่นด้วยนะคะทุกคนก็จบการเมาท์มอยสำหรับเรื่องนี้นะคะอาทิตย์ดาวตกก็ไปติดตามดูกันได้ว่าซีรีส์เต็มๆจะเป็นยังไงก็สำหรับวันนี้เป็นชื่อไปก่อนแล้วบ๊ายบาย